สวัสดีครับ พบกับผมซันนี่เสกรักชัยสอนสรายุทธและนี่คือรายการ APOP สุดสัปดาห์ครับ แน่นอนว่าวันเสาร์อาทิตย์นะครับ อากาศดีๆ แบบนี้ก็ต้องมาอัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงในบ้านเราแล้วก็ต่างประเทศกับรายการ APOP สุดสัปดาห์และผมซันนี่กันครับ แน่นอนว่าในช่วงแรกนี้นะครับต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าอากาศดีๆต้อนรับเทศกาลสงกรานต์แบบนี้เนี่ยโอ้โหมันช่างชื่นมื่นรู้สึกว่ามันเป็นเทศกาลสงกรานต์ที่เรียกได้ว่านะครับจะแบบว่าคึกคืนกันทีเดียวนะครับแต่ออกไปเล่นน้ำเนี่ยก็ต้องระวังกันดีๆนะครับในช่วงแรกนี้ผมก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมครับผมมีเรื่องราวของคุณเชนธนาและก็คุณสาวเชียร์พี่คำพรนั่นเองนะครับทั้งสองคนเนี่ยมีอะไรจะมาอัปเดตรวมถึงเรื่องราวของศิลปินอีกมากมายครับข้างอย่างแน่นอนครับที่จะมาอัปเดตทั้งหมดนี้ในช่วงแรก Pop News ครับ
มาเริ่มต้นกันที่ธุรกิจของหนุ่มเชนธนากันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ครบรอบ หนึ่ง ปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็มียอดขายที่ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านอีกด้วยนะครับ ซึ่งหลายคนต่างก็ร่วมยินดีกับธุรกิจของหนุ่มเชนที่ประสบความสำเร็จ และก็แอบถามถึงเรื่องหัวใจของเจ้าตัวว่าตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว เราลองไปฟังจากหนุ่มเชนกันเลยครับ
ครับวันนี้ก็ได้ฤกษ์นะครับตั้งแต่จดทะเบียนก่อตั้งบริษัทนะครับก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของผมเนี่ยครบรอบหนึ่งปีพอดีนะครับก็เลยจัดงาน คืนกำไรให้สังคมด้วยนะครับลูกค้าด้วยแล้วก็ถือโอกาสเปิดแบรนด์ใหม่พร้อมหุ้นส่วนคนใหม่วันนี้ด้วยก็จริงๆเพิ่ง turnover นะฮะเงินหมุนในบริษัทเนี่ยเพิ่งทะลุร้อยล้านนะครับก็หนึ่งปีพอดี เรื่องหัวใจก็เดี๋ยวกล่าวว่ากรกฎานี้จะบวชก่อนเมื่อเมื่อตอนอายุยี่สิบห้าเนี่ยบวชขอบคุณพ่อแม่ไปแล้วแต่ว่ากว่าเราจะมาถึงวันนี้เนี่ยมีเฮียฮ้อมีเจ้าของคลินิกมีต่างๆที่ให้ความรู้เราก็คิดว่ากรกฎาวันเกิดปีนี้จะบวชตอบแทนพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ทำให้มาถึงวันนี้อีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่ายอดขายดีๆทุกคนอุดหนุนนะฮะรวมถึงพี่นักข่าวอุดหนุนก็อาจจะมีข่าวดีฮะ
มาที่ด้านของนักแสดงสาวอย่างเชียร์ที่คำพรครับ ที่ล่าสุดนั้นได้โพสต์ ไอ จี เดือดและก็ค่อนข้างดราม่าทีเดียว เหตุเพราะหลายๆคนมองว่าเธอนั้นเป็นทอมไม่เหมือนผู้หญิง งานนี้สาวเชียร์จะรู้สึกอย่างไร ลองไปฟังกันเลยครับ
คือจริงๆแล้วมันก็เป็นแค่ความความความคิดหรืออาจจะพิมพ์ยาวด้วยแหละพิมพ์ยาวแล้วก็ มันก็อาจจะมีความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างอย่างแฟนคลับอะไรบางคนอย่างเงี้ยเขาก็ยังยังบอกเลยว่าเออเหมือนเราทนมาได้ยังไงเนอะแบบบางทีแบบเป็นเป็นอะไรที่เราไม่ได้ไม่ได้เป็นแต่ว่าเหมือนโดนโดนโดนถามโดนอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆซึ่งเขาก็ยังบอกว่าเขายังรู้สึกเลยแบบรู้สึกไม่ดีแต่ว่าก็ยังเห็นว่าเราแบบเหมือนอดทนหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ คือโดนโดนมาเป็นสิบปีก็คงไม่น้อยใจแล้วค่ะแต่คือเราแค่แบบว่าเอ้ยคือเหมือนบางทีแบบ เวลาบางทีคนมาขอถ่ายรูปอย่างเงี้ยถ่ายเสร็จแบบ เออหล่อจังเลยอะไรเงี้ยเราก็ฮะแต่งหน้าขนาดนี้เขียนคิ้วตั้งนานบอกว่าหล่อเหรอคือแบบเราก็อืมคือไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกดีกับคำชมอย่างนั้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
มาถึงข่าวของนักแสดงหนุ่มอย่างหนุ่มก๊อฟอนุวัฒน์ครับที่มีข่าวคอยปลูกต้นรักกับสาวเซมมี่คาเวลแฟนๆก็คอยลุ้นนะครับว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่นั้นจะเลื่อนสถานะกันสักทีแถมหนุ่มกอล์ฟเองก็ยังมีข่าวกับสาวๆคนอื่นอีกงานนี้หนุ่มกอล์ฟจะว่าอย่างไรลองไปฟังกันเลยครับ
ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้ก็เป็นเป็นพี่น้องกันปกติครับ กับเพลงกับเพลงก็เป็นพี่น้องกันจริง ๆ ครับ เพลงก็แบบไลน์มาคุยอะไรเงี้ยเพลงขอโทษที่แบบเพลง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 มีข่าวบอกไม่ไม่มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆกับเพชรก็เพิ่งรู้จักกัน เพราะว่าพี่พี่คนหนึ่งที่ทำเบื้องหลัง แล้วผมผมก็ก็ชอบเบื้องหลังอยู่แล้ว ก็ไปคุยแล้วก็รู้จักกันเขาก็แนะนำ แล้ววันนั้นก็ไปเที่ยวไปทำบุญด้วยกัน ก็มีข่าวกันเลยอะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบหืม แค่วันเดียวก็เออก็แปลกก็ก็ยังคุยกับเพชรบอกว่าเฮ้ยขอโทษที่แบบ ที่ที่ไปทำแบบนี้อะไรเงี้ย เจ้าชู้ไหมนะครับก็อยู่ที่คนมองแต่แต่ผมเองผมบริสุทธิ์ใจจริงๆฮะแล้วก็เวลาไปไหนก็อาจจะเจอพวกพี่ผมก็ก็ไปคนเดียวส่วนใหญ่แล้วก็ไปขับรถมอเตอร์ไซค์ผมก็ไปคนเดียวบ่อยๆจริง ๆ แล้วตอนนี้ยังก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะแบบมีใคร แล้วก็เป็นเป็นพี่น้องกับ จริง ๆ ครับ
มาต่อกันที่โหนธนากรครับที่ตอนนี้มีข่าวว่าทางช่องนั้นเตรียมดันเจ้าตัวเต็มที่และลือกันว่าจะให้ขึ้นแท่นพระเอกรวมไปถึงกระแสข่าวที่ว่าหนุ่มโหนเองมีรสนิยมชอบเพศเดียวกันงานนี้หนุ่มโหนจะชี้แจงว่าอย่างไรลองไปฟังครับ
อ๋อนะฮะก็คงรออีกสักพักหนึ่งก็อยู่ที่ผู้ใหญ่นะฮะตอนนี้ก็ยังยังยังพร้อมอยู่ยังที่จะตั้งใจ ทำงานอยู่ที่ผู้ใหญ่มอบหมายไว้อะไรเงี้ยพอได้ยินมาบ้างอะครับแต่ก็ก็ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่เห็นถึงความสามารถเห็นถึงต่างๆที่มองเราอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ชอบนะฮะผมก็ชอบร้องเพลงชอบอะไรอย่างเงี้ย ผมมีนะผมมีมีเพลงที่ทำเล่นๆกับเพื่อนปล่อย YouTube ใช่ฮะชื่อเพลงก่อนนอนครับ ก็เป็นเพลงที่แบบว่าเป็นป๊อปทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลงใน YouTube ตอนนี้รู้สึก สามสี่ แสนวิวมาฮะ ก็ยังไม่มีฮะ ทำงานก่อนดีกว่าครับผม ก็เอ่อได้ไปเดินก็เดินทุกคนนะผมมองว่าเดินเดินทุกคนแต่ว่าใช่ฮะเดินทุกคนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนนะฮะผู้หญิงครับแต่ก็เป็นเพื่อน ชอบผู้หญิงนะชอบผู้หญิงไม่ได้ชอบผู้ชายแน่นอนครับ
ในช่วงแรกนี้เรียกได้ว่าเข้มข้นกันแบบพอประมาณนะครับ เพราะในช่วงที่สองนี้บอกตรงๆว่ามันเข้มข้นกว่านี้อีก แต่จะเป็นอะไรนั้นอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ APOP ในช่วงที่สองนี้กันนะครับอย่างที่บอกว่าในช่วงแรกนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่ายังคงวนเวียนอยู่ในวงการบันเทิงบ้านเรานะครับแต่ไปดูกันดีกว่านะครับว่าไอ้ที่ว่าวนเวียนอยู่ในบันเทิงบ้านเรานั้นเป็นเรื่องอะไรและจะเข้มข้นเข้มข้นขึ้นแค่ไหนนะครับในช่วงนี้ครับ Pop News ครับ
นักแสดงสาวที่มีลีลาการแสดงเป็นที่จดจำอย่างเอสเธอร์สุปีรีลาครับก็มีแฟนๆชื่นชมกับการแสดงของเธอเป็นจำนวนมากและในตอนนี้สาวเอสเธอร์เองก็เนื้อหอมมีงานเข้ามารุมมากขึ้นอีกด้วยครับงานนี้สาวเอสเธอร์จะพร้อมเซ็นสัญญาแล้วหรือไม่เราลองไปฟังจากเจ้าตัวกัน
ค่ะด้วยด้วยกระแสมันแรงด้วยอะค่ะอาจจะคนชอบละครก็จะมีคนบอกว่าสนุกมากเลยจากคนที่แบบดูละครเกาหลีตลอดก็มาบอกว่าก็ชอบดูละครเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจที่เหมือนแบบคนชื่นชอบผลงานเราอะค่ะจริงๆถ้าณตอนนี้อ่าเรียกว่าก็ก็เยอะขึ้นค่ะคือเราก็มีละครถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆปิดเรื่องนึงก็เปิดอีกเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆนะตอนนี้ยังคิดว่ายังอยากใช้ความเป็นอิสระตรงนี้อยู่ยังอยากที่จะเป็นอิสระอยู่ค่ะก็ยังไม่ได้รีบแต่ว่าถ้าในอนาคตจะมีไปเซ็นกับที่ไหนอะไรอย่างงี้ก็ต้องว่ากันอีกทีค่ะหมายถึงเขาบอกใช่ไหมคะอ๋อเหรอคะถ้างั้นก็ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะเออเอออันนี้มันอยู่ที่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเราก็บอกไม่ได้แต่ว่าทุกวันนี้เราต่างคนต่างโฟกัสเรื่องงานนะคะใช่ก็คุยในเรื่องของงานมากกว่าค่ะ
มาถึงนักแสดงหนุ่มอย่างโทนี่รากแก่นครับที่ช่วงนี้ดูผอมลงอย่างเห็นได้ชัดจะเป็นเพราะว่าเจ้าตัวนั้นโหมงานหนักหรือไม่และในวันสงกรานต์ที่จะถึงนี้หนุ่มโทนี่มี plan จะบินไปสวิตเซอร์แลนด์งานนี้จะไปสวีทสองต่อสองกับหวานใจอย่างสาวหลินหรือเปล่าเราลองไปฟังจากหนุ่มโทนี่กันเลยครับ
ช่วงนี้ออกกองบ่อยครับ แล้วก็เป็นถ่ายต่างจังหวัดเยอะด้วยครับ แล้วก็มีซ้อมบอล ดู ดำขึ้นมาครับ ผมว่าผมว่าดำขึ้นเลยดูผอม ก็มีเรื่องนี้ครับ แล้วก็เรื่องหงส์ถ่ายเสร็จไปแล้วครับ แล้วก็เอ่อมีหนังครับ หนังที่รอ อ่าถ่ายเสร็จไปแล้วสองเรื่อง แต่ว่ายังยังไม่ได้ยังไม่ได้ on แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งถ่ายเสร็จไปครับ เป็นช่วงเวลาที่ถ่ายแต่ว่ายังไม่ได้ on ไงครับ ก็เลยยังดูเหมือนว่ายัง มีอยู่หลายเรื่องอะไรเงี้ยครับ สงกรานต์นะครับก็มี plan มี plan ว่าคือจริงๆผมจะไปกับกองละครอยู่แล้วครับ ที่ที่สวิสเขาเขาจะไปดู location ของเรื่องรัตนาวดีครับ เราก็เลยตามเขาไปแล้วก็ชวนชวนหลินไปด้วย ไปกันประมาณสิบกว่าคนครับ
อาจจะแยกออกมา
<laughs> ไม่คงแยกยากครับ เพราะว่าเหมือนกับสถานที่เราไม่เคยคุ้นเคย แล้วก็จะมีการเปลี่ยนสถานที่อยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเป็นการไปหา location ครับ เขาก็ต้องโอเคนะครับ ผมว่าเขาเขาก็น่าจะเข้าใจนะครับ เพราะว่าเขาเองก็ทำงานเยอะเหมือนกันครับ ตัวเขาเองก็ ยัง สมมติถ้าเกิดผมว่างเขาไม่ว่างก็มีอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นอย่างนั้น
มาต่อกันอีกหนึ่งคู่จิ้นครับกับเขตธาราเขตและสาวเกี่ยวก้อยขวัญกวินที่ล่าสุดนั้นทั้งคู่ก็ได้ออกงานร่วมกันเป็นครั้งแรกจนเป็นกระแสว่าที่ออกงานคู่ในครั้งนี้เป็นการเปิดตัวหรือไม่แต่เรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราลองไปฟังจากหนุ่มธาราเขตและสาวเกี่ยวก้อยกันเลยครับ
ก็ก็เป็นจังหวะที่เขาติดต่อมาพร้อมกันมากกว่าครับผมแล้วเราก็ได้เลยก็เลยได้ทำงานร่วมกันมากกว่าครับ คือรู้ครับก็คือรู้ว่าเป็นเขาอยู่แล้วครับ ก็เลยก็คือเราต้องแยกแยะครับ งานก็งานเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัวครับ
ไม่ได้ระยะเวลามันยังไม่ได้แบบว่ามากที่ขนาดจะมาพัฒนาอะไรเงี้ยค่ะก็อยู่ใน
ครับผม
step ที่แบบดูดูกันไปก็ยังเป็นเพื่อนกันไปก่อน
ดูดูกันไปครับผมให้กำลังใจกันไปครับผม ไม่คือผมเปิดร้านเปิดร้านที่สยามอยู่แล้วไงเปิดร้านที่สยามเราก็มาเช็คร้านมาดูร้านเขาบางทีก็มาดูร้านด้วย
แต่เหมือนคนเห็นเราแบบป้อนกันอย่างเงี้ยดูหวานมากกว่าเพื่อนนะคะ
เรา
ไม่ได้ป้อนป้อน
ป้อนป้อนตรงไหน
ไม่มีป้อนนะคะ
ไม่มีไม่มีไม่
ปิดท้ายกันที่พระเอกหนุ่มเกรทวรินทร์ครับที่ตอนนี้เจ้าตัวบินไปแก้ชงไกลมาถึงมาเก๊าทีเดียวและไม่นานมานี้หนุ่มเกรทเองก็ยังได้ส่งคลิปไปให้กำลังใจแฟนคลับที่เพิ่งรู้ตัวว่าเป็นมะเร็งจนช็อกหมดสติอีกด้วยงานนี้หนุ่มเกรทจะรู้สึกอย่างไรบ้างเราลองไปฟังกันเลยครับ
เราเองจริงๆไม่ค่อยได้ไม่ไม่ค่อยได้แบบว่าซีเรียสกับเรื่องนี้เท่าไหร่ผมกับแม่เนี่ยเปิดเกิดปีเดียวกันเพื่อความสบายใจของคุณแม่ฮะแล้วต้องต้องต้องขอบคุณอายุวดีครับผู้จัดยูมานิดหนึ่งเพราะว่าเขาแนะนำมาช่วงนั้นมีว่างพอดีสองวันก็เลยถือโอกาสไปพักผ่อนด้วยแล้วก็ไปแก้ปีชงด้วยเพื่อให้ตัวเองสบายใจแล้วก็คุณแม่สบายใจด้วยจากที่พี่ๆเล่าให้ฟังนะพี่ๆแฟนคลับเล่าให้ฟังว่าน้องเขาเป็นมะเร็งพอเขาเขารู้ข่าวปั๊บเขาก็ช็อกไปเลยเหมือนเหมือนรู้รู้ว่าตัวเองเป็นอะหลับไปประมาณแบบสองสามวันแล้วยังไม่ตื่นอะไรเงี้ย แล้วเหมือนเหมือนพี่ๆแฟนคลับเราก็รู้จักเขารู้จักน้องคนนี้ด้วยรู้จักแฟนเขาอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าชอบเรา ก็เลยอยากได้กำลังใจเราก็แบบเฮ้ยอยากช่วยมากจริงๆคือโอเคก็เลยพี่เขาบอกให้เราอัดคลิปไปให้เป็นกำลังใจให้น้องเขาหน่อยเราก็อัดคลิปไปให้เอ้ยอัดอัดคลิปเสียงไปให้
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชม ทั้งช่วงแรกและช่วงที่ สอง ถือว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหนี่อยู่เรียกว่าถ้าใครอยากจะมาอัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงก็ถือว่าอิ่มเอมกันไปพอสมควรแต่ถ้าใครยังไม่พอเดี๋ยวไปติดตามกันในสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับในช่วงนี้ก่อนจะลาจากกันไปนะครับแน่นอนผมก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยกับกิจกรรมลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex และ อี จี วี ครับซึ่งคำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่าจากภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีอยู่ทั้งหมด หก ภาคด้วยกัน คุณผู้ชมชอบภาคไหนที่สุดและเพราะอะไรครับ หลังจากได้คำตอบแล้วนะครับ ไปตอบคำถามใต้ภาพอย่างที่ขึ้นอยู่ในทีวีนี้นะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ซึ่งมีชื่อว่า Facebook slash APOP AMARINTV ครับ หาภาพนี้ให้เจอตอบคำถามใต้ภาพ แล้วไปรอลุ้นในรายการ APOP เที่ยงสัปดาห์หน้าว่าคุณผู้ชมจะเป็นผู้โชคดีหรือไม่ครับ และเมื่อพูดถึงภาพยนตร์นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยทีเดียวจาก Major Cineplex นะครับ ก็คือแอปพลิเคชัน Major Movie Plus ครับ แอปเดียวครบทุกเรื่องหนังในมือคุณเลยนะครับ ดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play และ App Store นะครับ หน้าตาของแอปเนี่ยจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ พอดาวน์โหลดมาปุ๊บกดเข้าไปเนี่ยจะสามารถทั้งเลือกรอบหนัง ดูเวลาหนัง หรือแม้กระทั่งซื้อตัวหนังก็ทำได้เลยทีเดียวแม่สะดวกสบายแบบนี้ต้องรีบโหลดมาใช้กันเยอะๆนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ ก่อนจะลาจากกันไปจริง ๆ นะครับ ผมก็ต้องขอบอกก่อนว่าไปเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ ก็ต้องระมัดระวังดีๆนะครับ เมาไม่ขับที่สำคัญเนี่ยให้ปลอดภัยเป็นดีครับ ปลอดภัยที่สุดเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างมีความสุขกันทุก ๆ คนเลยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ รายการเอปอสุดสัปดาห์และผมซันนี่เสกรักชัยสอนสรยุทธ์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ แต่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ